คลองหลวงแพ่ง
ที่นี่สถานีคลองหลวงแพ่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีคลองหลวงแพ่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่367เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีฉะเชิงเทรา ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีคลองหลวงแพ่งจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถคลองอุดมชลจรสถานีเปงเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 367 กรุงเทพฉะเชิงเทราลาจอจากสถานีคลองหลวงแพ่งแล้วนะครับ สถานีต่อไปคือป้ายรถคลองหลวงจอสถานีเปงครับขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ขอวันนี้ไทยรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะมีโอกาสได้ให้บริการประชาชนอีกครับ